สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาติดตั้งฉากของเรานะคะเช่าเพียง 899 บาทนะคะ มาขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะ เรามีท่อแป๊บให้เห็นไหมนี่เราก็ใช้ข้อต่อแบบนี้ เสร็จแล้ว อีกคนหนึ่งนะคะ ก็สอดผ้าฉากนี่แล้วเราจะมีข้อต่อตรงให้เห็นปะแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วบิดให้ดีแล้วก็สอดผ้าฉากเลยค่ะ ด้านหน้า ฟังเองร้อยสีขาวเลย ฟังเขาไป
ใจที่อันสาย
สีขาวไว้ตรงกลาง
สีชม
สีชมพูไว้ตรงกลาง ก็เอาด้านนอกออกให้ดีนะ เรามีรูเห็นไหมคะ แล้วก็ร้อยเข้าไปนี่
เดี๋ยวนี้แม่ไม่ถึงบอกคุณจะถึง
อืม แม่ก็ปวดเลย
ปวด อันนี้ค่อยๆติดอักษรนะ เรามีเข็มหมุดให้เห็นไหม สามารถติดสี่มุมอย่างนี้ก็ได้ อันนี้อักษรอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่สามารถอยู่แบบนี้ก็ได้แล้วแต่เรา DIY เลยหรือว่าจะชนกันแบบนี้ก็ได้
มาแค่อยู่อย่างเดียวพอ
ตรงนี้เราก็จัดเซ็ตผ้า
ลูกกูบอก
ให้เรียบร้อย ได้หมดเลยยายรอแป๊บนึงละ ถ้าสมมุตินะคะฉากใครที่อยู่กลางแจ้งนะคะแนะนำว่าให้หาอิฐหรืออะไรทับขาตั้งข้างล่างเห็นไหม หรือ เอาอะไรเอาเชือกก็ได้ค่ะล้างสอดท่อตรงเนี้ยติดกับผนังด้านหลังเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะคะมันอยู่ด้านหลังยังไงก็มองไม่เห็นอยู่แล้วหรือว่าเอาอิฐเนี่ย
หมุนหมุน
ถุงดินก็ได้วางข้างหลังนี้แล้วเอาผ้าปิดเห็นไหมก็จะมองไม่เห็น
ไม่ต้องทำ
หรือถ้ามีชุดโต๊ะน้ำสังนะคะก็จะตั้งไว้ข้างหน้า หรือเว้นระยะห่างนิดนึงเพราะว่าเวลาคนเดินมาถ่ายรูปด้านหลังอย่างเงี้ย เอาชุดโต๊ะน้ำสังไว้ด้านหน้านี้ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้ก็จะมีไม้ให้เห็นไหม เสร็จแล้ว ก็เอาเชือกฟางเดี๋ยวเราจะมีสีขาวให้ มันจะได้แบบเก็บเรียบเนียนแล้วก็มัด แล้วก็มาล้างไว้ด้านหลัง เห็นไหม แค่นี้คือแบบไม่โยกเลยนะ แข็งแรงมากนะคะ เห็นไหม นี่